วิธีตั้งค่าและแก้ไขข้อมูลเงินพิเศษในเว็บ 989Velaa เลือก System Menu แล้วเลือก Branch เลือกเงื่อนไขการค้นหา ระบุข้อความที่ต้องการค้นหา แล้วกดปุ่มค้นหา เลือกรายการที่จะแก้ไข แล้วกดปุ่ม Edit Text ในหน้านี้ก็จะเจอข้อมูลเงินพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้าง ค่าสวัสดิการ ค่าล่วงเวลา รายการหัก อื่น ๆ แจ้งเตือน 989Velaa ตั้งค่า Full Package โดยเมนูนี้จะใช้ได้เฉพาะสาขาที่เป็นแพ็กเกจ 989Velaa Full เท่านั้น และทุกการแก้ไขหรือบันทึกข้อมูล ก็จะมีแจ้งเตือนยืนยันการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลก่อนทุกครั้ง ให้กดปุ่มบันทึก แล้วก็จะมีแจ้งเตือนว่า บันทึกข้อมูลเรียบร้อย แค่นี้ก็สามารถตั้งค่าและแก้ไขข้อมูลเงินพิเศษได้แล้ว